นี่คือสถานที่ up level สารพัดประโยชน์ของเหล่าพระเอกกันเลยทีเดียว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่อง ดราก้อนบอล นะครับผมพอดีได้รับ รีเควสต์ มาอยากให้ทำเรื่องราวของห้องแห่งกาลเวลาหน่อยนะครับซึ่งเรื่องราวของห้องแห่งกาลเวลาวันนี้ที่ผมจะเอามาคุยนะพอดีเห็นได้ยินข่าวมาว่ามันมีห้องแห่งกาลเวลาของมิติอื่นอะไรพวกนี้ด้วยนะครับของจักรวาลอื่นเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเรายังไม่ขยายไปยังเรื่องนั้นละกันนะครับผมจะขอทำเรื่องของห้องกาลเวลาที่อยู่ที่วิหารของพระเจ้าซึ่งวันนี้ก็จะเอาข้อมูลองค์รวมของห้องแห่งกาลเวลาที่เราได้เห็นกันในเรื่องดราก้อนบอลนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือกระทั่งว่ามีการอัปเกรดห้องแห่งกาลเวลาให้มันเปลี่ยนไปจากเนื้อเรื่องตอนต้นที่เราได้เห็นกันด้วยนะครับก็มาด้วย4ประเด็นหลักๆแล้วกันนะครับว่าสภาพแวดล้อมเป็นยังไงภายในมีอะไรบ้างแล้วก็เรื่องราวการเปลี่ยนแปลงหรือเวอร์ชันอัปเกรดแล้วก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานในเนื้อเรื่องนะครับซึ่งถือว่ามีประเด็นหลายอย่างที่สมกับเป็นดราก้อนบอลนะครับพอเรื่องราวมันเดินเนินไปเรื่อยๆปุ๊บมีการบานปลายของสเกลพลังปุ๊บมันก็ต้องมีการขยายขอบเขตของสถานที่ที่ใช้ฝึกวิชาสำหรับพวกพระเอกเหล่านี้นะครับผมก่อนอื่นผมขอพูดถึงภาพของห้องกาลเวลาก่อนเลยละกันสภาพแวดล้อมที่น่าสนใจนะครับผมอาจจะไม่ได้มีการเปิดเผยหรือไม่ได้มีการเน้นย้ำในเนื้อเรื่องนะครับแต่ผมจะค่อยๆไล่ไปละกันนะครับว่ามันมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างอย่างที่หนึ่งเลยนะครับคือสภาพแวดล้อมภายในพอเราเปิดเข้ามาปุ๊บจะกลายเป็นคล้ายๆจุดที่มีประตูอยู่แล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆสถานที่นอนพักสำหรับคนที่เข้ามาอยู่ในนี้นะครับโดยพื้นที่โดยรอบครับผมจะเป็นมิติที่มีความกว้างไกลมากๆเลยนะแต่ว่าอันเนี้ยครับจะว่าไปมันไม่ใช่สถานที่ที่กว้างไปอย่างไร้ขีดจำกัดนะว่ากันว่าความกว้างของมันจะเท่าๆกับโลก1ใบครับผมซึ่งเรียกว่าสเกลเท่ากับโลกนะครับแต่ว่ามันก็เหมือนกับโลกที่เราบินไปบินมาแล้วไม่เจออวกาศนั่นเองซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะเอาความกว้างของโลกมาพูดทำไมนะครับผมแต่ว่าให้เรารู้ว่าที่กว้างไกลขนาดนี้เนี่ยมันกว้างขาวสุดลูกหูลูกตาไปแค่พื้นที่ของโลกเท่านั้นเองครับแล้วก็สภาวะภายในนะครับว่ากันว่าอากาศที่อยู่ในห้องแห่งกาลเวลานี้อากาศจะมีความเบาบางเพียง1ใน4ของอากาศที่อยู่ด้านนอกเท่านั้นเองซึ่งถ้าใครนึกภาพไม่ออกเหมือนกับว่าเราลอยตัวไปเหนือพื้นโลกประมาณสัก10กิโลเมตรนะครับผมความสูงประมาณนั้นอากาศก็จะเบาบางเหมือนกับว่าถ้าเราปีนภูเขาสูงๆอย่างเงี้ยอากาศก็จะมีความเบาบางลงไปเรื่อยๆนะครับเริ่มเห็นความอยู่ยากของในห้องกาลเวลานี้แล้วเนาะประเด็นต่อมานะครับคือแรงดึงดูดภายในห้องกาลเวลานี้แรงดึงดูดของในห้องกาลเวลานี้มีถึง10เท่าของด้านนอกเลยครับผมหมายความว่าที่เขามีการปูเรื่องกันว่าดาวเคราะห์เบจิต้าอย่างนี้หรือกระทั่งดาวท่านไคโออย่างเงี้ยก็มีพื้นที่ความเป็นแรงดึงดูดมากกว่าที่โลกถึง10เท่านะครับก็อารมณ์ประมาณว่าเข้าไปในนี้ก็จะคล้ายๆไปอยู่ที่ดาวเบจิต้าหรือไปอยู่ดาวของท่านไคโอนั่นแหละครับผมมันไม่หมดแค่นั้นครับผมมันยังมีความอยู่ยากต่อมาคือเรื่องของอุณหภูมิด้วยครับอุณหภูมินะครับในมิติของห้องแห่งกาลเวลานะครับก็คือจะมีอุณหภูมิสูงสุดได้ที่ประมาณ 50 องศาเซลเซียส อันนี้คือมุมของความร้อนสุดนะครับ 50 องศานี้เรียกว่าใกล้ๆเมืองไทยเลยเหมือนกันนะครับนี่นะแต่ว่าถ้าหนาวสุดล่ะครับผมถ้าหนาวสุดในห้องแห่งกาลเวลาเนี่ยว่ากันว่าอยู่ที่ลบ40 องศาเซลเซียสนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่ทำให้แข็งกันได้เลยทีเดียวครับหมายความว่าถ้าร่างกายคนหนึ่งคนที่จะทนไหวและเข้าไปอยู่ในห้องแห่งกาลเวลานี้ได้นะหนึ่งคือจะต้องทนความเบาบางของอากาศถูกปะต้องทนแรงดึงดูดแล้วก็ต้องทนอุณหภูมิให้ได้ครับซึ่งอุณหภูมิตั้งแต่ลบ40ไปยัง50อย่างเงี้ยก็ถือว่ามีความกว้างของอุณหภูมิถึง90 องศากันเลยทีเดียวครับแล้วก็ห้องแห่งกาลเวลานะครับผมสภาพแวดล้อมภายในเนี่ยเรียกว่ากระแสการไหลของเวลาของในห้องกาลเวลานี้จะมากกว่าโลกภายนอกถึง 360 เท่าครับ360 เท่าหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าอยู่ข้างนอก1วันนะครับผมจะเท่ากับอยู่ในห้องกาลเวลานี้1ปีเลยครับผมซึ่งก็เขาก็ตีกลมๆเป็น360นะครับและทีนี้ถ้าบีบลงมาให้อีกนิดนึงให้ดูเข้าใจง่าย1นาทีด้านนอกเนี่ยจะเท่ากับประมาณ6ชั่วโมงที่อยู่ในห้องกาลเวลาครับซึ่งต้องบอกเลยว่าใครก็ตามที่คิดจะเข้ามาใช้งานห้องกาลเวลานี้ก็ต้องลำบากกันหน่อยนะครับหลายๆเรื่องนะข้อดีก็คือว่าในนี้นะครับมันจะเป็นสถานที่ที่เราสามารถฝึกฝนได้เป็นอย่างดีเนาะคือบางคนนะครับไม่ต้องทนสิ่งที่ผมเล่ามาตั้งแต่เมื่อกี้ก็ได้นะแต่ว่าเขาทนได้ประมาณนึงแล้วก็มาฝึกให้ชินกับสภาวะที่อยู่ในนี้ประมาณนึงปุ๊บก็จะมีความแข็งแกร่งได้มากขึ้นอย่างมหาศาลแล้วนั่นเองครับแล้วก็อย่างที่บอกสามารถโกงเวลาได้นะครับคือใช้เวลาแค่1วันที่อยู่ด้านนอกอย่างเงี้ยแต่เราสามารถใช้เวลา1ปีในนี้ได้เลยนะครับนั่นคือทำให้พวกโกคูเบจิต้าก็ตามที่เข้ามาฝึกในนี้สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างก้าวกระโดดนั่นเองครับผมทีนี้เราจะมาพูดถึงการตกแต่งภายในนะครับแม่เดี๋ยวก็ขายคอนโดนะครับผมคือภายในห้องกาลเวลานี้นะครับก็อย่างที่บอกไปมันจะมีเป็นนาฬิกาทรายประดับอยู่นะครับแม่สื่อถึงเรื่องราวของกาลเวลามากเลยว่ากันว่านาฬิกาทรายอันนี้สามารถบ่งบอกเวลาได้นะครับว่าป่านนี้เราอยู่มาถึงกี่ชั่วโมงแล้วกี่วันกี่เดือนแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ภายในก็คือจะมีพื้นที่สำหรับพักให้คนที่เข้ามาในนี้ครับซึ่งข้อจำกัดของห้องกาลเวลาอย่างหนึ่งที่ต้องระวังไว้เลยก็คือว่าคนที่จะเข้ามาได้นะครับจำกัดจำนวนอยู่ที่2คนครับนอกจากนั้นแล้วคน1คนนะครับสามารถใช้งานได้ถ้านับจากเวลาด้านนอกเนี่ยคือ48ชั่วโมงหมายความว่าอยู่ในนี้ได้ประมาณ2ปีเท่านั้นครับทีนี้ถ้าเกิดว่าอยู่นานเกินนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับประตูของห้องกาลเวลาก็จะหายไปนั่นเองครับนี่คือเป็นกฎพื้นฐานว่าถ้าใครจะเข้ามาอาศัยอยู่ในนี้นะครับก็ต้องระวังปัจจัยตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับและทีนี้เนี่ยการที่จะเข้ามาอยู่ในนี้ได้2ปีนะครับแน่นอนว่ามันก็จะมีพวกแบบว่าน้ำหรืออาหารที่เอามากินเอามาอยู่ได้นะครับซึ่งเขาจะเพียงพอสำหรับคน2คนที่อยู่ในนี้ครับโดยพื้นฐานนะครับผมอาหารที่มีการเตรียมไว้ก็คือจะเป็นพวกแป้งพวกเนื้อพวกน้ำนะครับก็เป็นอาหารพื้นฐานนะครับถ้าเกิดว่าทำอาหารไม่เก่งก็อาจจะต้องกินอะไรที่มันจืดๆนิดนึงนะแน่นอนว่าการที่อยู่ในสภาวะที่ดูอึดอัดแบบนี้นะครับมันก็ต้องมีสถานที่ที่ให้พักผ่อน ให้เยียวยาหัวใจบ้างก็คือจะมีเป็นอ่างอาบน้ำให้นะครับแล้วก็มีเตียงให้สำหรับนอนพักผ่อนครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังเลยก็คือเรื่องของประตูนั่นเองครับประตูของกาลเวลาเนี่ยเมื่อเราเปิดมาจากด้านนอกนะครับมันจะมีกลไกของกาลเวลาที่ยังไหลใกล้ๆกันแต่พอปิดประตูปุ๊บเนี่ยกลไกของความเป็นห้องกาลเวลามันจะเริ่มทำงานจริงๆนะครับซึ่งการอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้แน่นอนว่ามันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างลำบากและส่วนใหญ่เนี่ยพวกพระเอกก็คือจะต้องเอามาใช้ในการฝึกวิชานะครับการฝึกวิชาต้องระวังประตูที่บอกไว้เมื่อกี้เพราะว่าถ้าประตูถูกทำลายไปปุ๊บจะไม่สามารถออกไปจากพื้นที่แห่งนี้ได้ตลอดกาลครับแต่ว่าภายหลังนะครับผมเราจะได้เห็นว่าห้องกาลเวลาเนี่ยมันก็คือมิติมิติหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่ามีความสามารถพอที่จะฝ่ามิติออกไปได้อย่างเงี้ยก็จะทำให้สามารถออกจากห้องกาลเวลาได้แม้ว่าจะไม่มีประตูก็ตามครับคนที่ทำให้เราเห็นนะครับคือจอมมารบูครับตอนที่จอมมารบูเขาต่อสู้กับโกเทนคูสแล้วก็อยู่กับพิโกโร่ในนั้นนะครับพิโกโร่เนี่ยทำลายประตูไปแล้วก็จริงแต่ว่าจอมมารบูมันโมโหว่ามันไม่มีขนมกินในนี้มันก็ต้องออกไปข้างนอกให้ได้มันก็เลยตะโกนแล้วทำให้เกิดรูมิติขึ้นมาและจอมมารบูก็หนีออกไปได้ครับหลังจากนั้นเราก็เห็นว่าโกเทนคูสก็ทำได้เหมือนกันนะครับก็คือว่าตะโกนให้เกิดรูมิติขึ้นมาแล้วก็กระโดดหนีออกไปครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นวิธี hack อันนึงของห้องกาลเวลายังไม่ใช่เรื่องราวของเวอร์ชันอัปเกรดหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับต่อไปเราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของห้องกาลเวลาที่อยู่ในเรื่องดราก้อนบอลว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กๆน้อยๆให้เราได้พูดถึงกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมแน่นอนว่าพอเป็นห้องห้องหนึ่งนะครับห้องวิเศษที่อยู่ที่ราชวังของพระเจ้าอย่างนี้มันก็ต้องมีพระเจ้าที่คอยกำกับดูแลนะครับซึ่งความเป็นจริงแล้วก่อนเดนเด้ก็คือจะมีพระเจ้าซึ่งเป็นคนที่ให้กำเนิดพิโกโร่ที่เป็นร่างแยกของพิโกโร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมและทีนี้เนี่ยพอเดนเด้มาเป็นพระเจ้าปุ๊บเขาก็ได้มีการปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องห้องของกาลเวลานี้ไปครับซึ่งการปรับปรุงห้องของกาลเวลาอันที่หนึ่งเลยนะครับที่เกิดขึ้นภายในภาค Z เลยนะคือทำให้คนที่สามารถเข้าไปในห้องกาลเวลาเนี่ยเข้าไปได้เกิน2คนครับพอตอนในภาคเซลเนี่ยตอนที่พวกโกคูเบจิต้าทรังส์โกฮังตั้งใจที่จะเข้าไปฝึกเพื่อที่จะออกมาต่อกรกับเซลตอนนั้นยังมีเรื่องราวของการจำกัดเวลานะครับว่าคนคนหนึ่งสามารถอยู่ได้แค่2ปีในห้องกาลเวลาหรือก็คือ2วันในโลกภายนอกนะครับแต่ว่าเรื่องราวของไอ้เวลาที่จำกัดเนี่ยภาคของจอมมารบูไม่ได้มีการพูดถึงนะครับแต่ว่าที่มันปรับปรุงแน่ๆแล้วก็คือเรื่องของจำนวนคนอย่างที่บอกไปนะครับว่าโกเทนแล้วก็ทรังส์เข้าไปในห้องกาลเวลาฝึกก่อนที่จะต่อสู้กับจอมมารบูใช่ไหมครับและทีนี้เนี่ยพิโกโลก็มีการวางแผนว่าถ้าเกิดว่าจะให้พวกเด็กๆต่อสู้กับจอมมารบูขอเผื่อไว้นิดนึงว่าถ้าเกิดว่าจอมมารบูสามารถเอาชนะโกเทนคุสได้นั่นหมายความว่าเราหมดหวังแล้วเราก็เลยต้องล่อจอมมารบูเข้าไปต่อสู้ในห้องกาลเวลาและในห้องกาลเวลานั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าโกเทนคุสพ่ายแพ้พิกโกโรจะตัดสินใจทำลายประตูและทีนี้ถ้าภายในปุ๊บโกเทนคุสถูกสังหารไปก็ตามนะครับผมก็สามารถใช้ดราก้อนบอลในการฟื้นคืนชีพได้ซึ่งอันนี้ผมขอแถมให้นิดนึงนะครับว่าในเมื่อมันมีวิธีการ hack ที่ว่าจะทำให้แบบจอมมารบูหรือโกเทนคุสอย่างเงี้ยสามารถทำลายตะโกนผ่ามิติออกมาได้อย่างเงี้ยผมเชื่อว่าไม่ต้องถึงให้ต้องตายหรอกครับแค่แบบว่าใช้พรของดราก้อนบอลสั่งให้คนที่อยู่ภายในออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยผมว่าถ้าเป็นดราก้อนบอลที่ทรงประสิทธิภาพหน่อยก็คงสามารถทำได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นแผนของพิโกโรว่าให้เข้าไปต่อสู้กับจอมมารบูและตอนนั้นเราจะเห็นว่าคนที่อยู่ในห้องกาลเวลาโดยองค์รวมจริงๆอะครับมี4คนเลยนะจากที่ของภาคเซลเคยบอกว่าเข้าไปได้แค่2คนใช่ไหมตอนนั้นก็คือจะมีทรังส์มีโกเทนมีพิโกโรแล้วก็ มีจอมานบูอยู่ในนั้นจอมานบูกับโกเทนคุสก็เริ่มการต่อสู้อันดุเดือดภายในนั้นครับผมนี่คือแง่ของการอัปเดตในเรื่องของจำนวนคนที่สามารถเข้าไปได้นะครับแง่ของการอัปเกรดอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของคนคนหนึ่งสามารถเข้าไปใช้งานได้ 48 ชั่วโมงใช่ไหมครับหรือก็คือ 2 ปีภายใน Dragon Ball Super มีการปรับปรุงข้อจำกัดตรงนี้แล้วนะครับคือคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถเข้าไปได้แบบยาวๆเลยนะก็คือฝึกในห้องกาลเวลาตามที่ต้องการได้เลยครับโกคูกับเบจิต้าคือบอกเลยว่าใช้คุ้มมากๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วงของการต่อสู้กับซามัสแล้วก็โกคูแบล็กนะครับผมตอนนั้นก็คือเบจิต้ายังสู้แบล็กไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าไปไปมาปุ๊บไปฝึกในห้องแห่งกาลเวลามาแล้วโกคูแบล็กถึงกับสงสัยเลยว่าทำไมเจ้านี่มันสามารถอัพพลังได้ในเวลาอันสั้นขนาดนี้นั่นเพราะว่าเบจิต้าเข้าไปฝึกหลายวันหลายคืนมากๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มพลังให้กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าบลูที่แข็งแกร่งกว่าโกคูแบล็กได้ในเวลาอันสั้นอย่างที่ว่าไปนั่นเองครับเรียกว่าข้อจำกัดของเวลาก็ไม่มีแล้วนะครับข้อจำกัดของคนที่เข้าไปได้ก็ไม่มีแล้วคราวนี้มันจะกลายเป็นสถานที่ฝึกเวลาแบบมีบั๊กนะครับผมก็คือว่าถ้าพระเอกอยากแข็งแกร่งขึ้นในเวลาอันสั้นอย่างนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปได้เรื่อยๆนั่นเองครับประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของการใช้งานในเนื้อเรื่องที่เราได้เห็นกันไล่มาเลยก็คือเราอาจจะแบบมีภาพจำจริงๆเลยว่ามีการใช้งานครั้งแรกกันใน Dragon Ball Z ของภาคเซลใช่ไหมแต่ว่าความเป็นจริงไม่ใช่นะครับโกคูเนี่ยเคยเข้าไปใช้มาก่อนหน้านั้นแล้วครับตั้งแต่สมัยเด็กเลยคือด้วยความเบาบางของอากาศอุณหภูมิหรือแรงดึงดูดที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้โกคูที่เข้าไปตั้งแต่สมัยเด็กครับอยู่ได้แค่1เดือนก็ไม่ไหวแล้วครับผมทนสภาวะของภายในห้องกาลเวลาไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้นานกว่านั้นแล้วโกคูอยู่ในห้องกาลเวลา1เดือนก็เลยจำเป็นต้องออกมาจากนั้นก่อนครับและทีนี้พอพูดถึงการที่จะไปฝึกวิชาต่อสู้กับพวกมนุษย์ดัดแปลงจะฝึกวิชาเพื่อต่อสู้กับเซลล์มันจะมีวิธีไหนที่เพิ่มพลังได้ในเวลาสั้นดีนะครับตอนนั้นก็คือให้เข้าไปฝึก2คู่ด้วยกันนะครับผมเพราะว่าเข้าได้ทีละ2คนก่อนเนาะตอนนั้นก็คือจะเป็นทรังส์แล้วก็เบจิต้าเข้าไปฝึกกันนะครับหลังจากที่2คนนี้ฝึกได้1วันเสร็จปุ๊บหรือก็คือ1ปีภายในห้องกาลเวลาโกคูกับโกฮังก็จะเข้าไปต่อในนั้นเลยครับซึ่งตัวของเซลล์มันก็ตกใจนะครับว่าทำไมเบจิต้าที่ออกมาจากห้องกาลเวลาถึงแข็งแกร่งขนาดนี้วงเล็บในความหมายคือว่าเซลล์มันยังไม่รู้การมีตัวตนของห้องกาลเวลานะครับแต่ว่างงว่าเบจิต้าเนี่ยเดิมทีมันไม่น่าจะสู้ก็ได้กระทั่งไอ้หมายเลข17หมายเลข18แท้ๆแต่ว่าเซลล์ร่าง2เนี่ยเบจิต้าสามารถเอาชนะได้อย่างสบายๆนะครับและทีนี้ด้วยความห้าวของเบจิต้าเลยทำให้เซลล์กลายเป็นร่างสมบูรณ์ใช่ไหมครับเซลล์มันก็เลยห้าวต่อนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าให้เวลาฝึกต่อเนี่ยนะพวกเจ้าจะแข็งแกร่งได้มากกว่านี้ใช่ไหมนะแต่ทีนี้ทรังส์ก็มีการพูดกับเซลล์ว่ามันก็ไม่แน่นะถ้าเกิดว่าได้ฝึกต่อก็อาจจะแข็งแกร่งมากกว่านี้ก็ได้นะครับเซลล์มันก็เลยอยากจะลองของมันก็เลยจัดเซลล์เกมขึ้นมาแล้วก็ให้เวลาพวกทรังส์เบจิต้าโกคูหรือโกฮังอย่างเงี้ยครับผมฝึกฝนต่อก็ฝึกฝนไปอย่างนี้นะครับผมแล้วทีนี้โกคูกับโกฮังก็ได้เข้าไปใช้หลังจากที่เบจิต้ากับทรังส์ออกมาแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นโกคูกับโกฮังก็ออกมาแล้วก็รับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วทีนี้เบจิต้าก็เลยบอกว่าจะเข้าไปฝึกแบบยาวๆเลยเพราะว่าเซลล์เนี่ยมันให้เวลาเป็นอาทิตย์เลยนะหรือประมาณ10วันนั่นเองนะครับเบจิต้าบอกว่าถ้ามีเวลาขนาดนี้แล้วก็ยังไงก็ได้แต่ว่าข้อจำกัดของห้องกาลเวลา ก็ถูกบอกกล่าวโดยพิโกโร่นะครับว่าคนคนหนึ่งสามารถเข้าไปได้เพียงแค่ 2 ปีในนั้นเท่านั้นเองครับโดยที่ว่าโกคูกับโกฮังนะครับเขาเข้าไปฝึกมาไม่ถึง 1 ปีด้วยนะมันเหมือนกับว่าถึงจุดจุดหนึ่งที่พลังน่าจะสูงสุดที่ประมาณนี้แล้วโกคูกับโกฮังก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่เข้าไปฝึกในห้องกาลเวลาต่อและถ้าถึงเวลาเซลเกมก็คือให้ต่อสู้กันในเซลเกมแบบแฟร์ๆไปเลยไม่ต้องฝึกต่อเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยโกคูเขาก็แอบคิดในใจอยู่แล้วว่ายังไงโกฮังก็สามารถที่จะชนะเซลได้ถ้าเกิดว่าโกฮังแสดงพลังที่แท้จริงออกมาหลังจากนั้นห้องกาลเวลาก็จะถูกใช้อีกครั้งหนึ่งในภาคจอมมารบูอย่างที่ว่าไปก็คือว่าตอนแรกเนี่ยพิโกโลอาจจะไม่ได้ตั้งใจใช้ขนาดนั้นก็ได้ครับแต่ว่าจอมมารบูที่มันมีการต่อสู้กับอีวิลบูแล้วก็กลายเป็นซูเปอร์บูเนี่ยมีการบุกมาที่วังของพระเจ้านะครับแล้วทีนี้เนี่ยด้วยความกระชั้นชิดตอนนี้เนี่ยพิโกโลก็เลยตัดสินใจให้พวกเด็กๆเข้าไปฝึกในห้องกาลเวลาและในห้องกาลเวลานั้นนะครับทรังส์กับโกเทนก็ฝึกฝนไปจนพิโกโลเนี่ยกำลังพาจอมมารบูเข้ามาที่ห้องกาลเวลานะครับโดยแผนของพิโกโลก็ที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้แล้วนะครับว่าเขาตั้งใจที่จะให้บูต่อสู้กับโกเทนคุสในนี้เลยถ้าเกิดว่าพ่ายแพ้ขึ้นมาพิโกโลจะทำลายห้องแห่งกาลเวลาทิ้งไปนั่นเองครับแล้วทีนี้นะครับทรังกับโกเทนก็สามารถกลายเป็นซุปเปอร์โกเทนคุสได้นะครับที่เป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่3นะแต่ทีนี้ก็แอบเก็บเป็นความลับไว้ก่อนครับผมแล้วทีนี้กว่าจะเปิดเผยความลับเนี่ยก็คือแบบแกล้งแสดงนะครับว่าต่อสู้กับจอมมารบูไม่ไหวแล้วพิโกโลก็ทำลายห้องแห่งกาลเวลาทิ้งซะอย่างนั้นเลยครับและทีนี้นะครับจอมมารบูด้วยความที่มันโมโหและพลังอันมหาศาลของมันมันก็สามารถที่จะทำลายมิติออกมาจากห้องกาลเวลาได้นะครับและในเมื่อบูทำได้โกเทนคุสที่มีฝีมือไม่ได้ห่างจากบูขนาดนั้นเนี่ยน่าจะทำได้หรือเปล่าอย่างนี้นะครับก็คิดกันอยู่ภายในและเจ้าเปียกก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์โกเทนคุสขั้นที่3นะครับแล้วก็ทำลายกำแพงมิติออกมาจนได้ครับแต่ว่าจังหวะนั้นคือสายไปแล้วนะจอมมารบูที่ออกมาก่อนนะครับมันก็จับทุกคนกินนะครับสาบให้เป็นช็อกโกแลตแล้วก็กินซะอิ่มหนำสำราญเลยโกเทนคุสกับพิโกโรที่ออกมาปุ๊บก็ oh my god ไม่เหลือใครแล้วเหรือนี่และโกเทนคุสก็โมโหมากนะครับเข้าต่อสู้กับจอมมารบูต่อนะและในการต่อสู้ครั้งนั้นก็ต้องใช้คำว่าวังของพระเจ้านี่คือเละนะครับผมโอ้โหการต่อสู้โจมตีไปโจมตีมาทำให้ราชวังเละแล้วตอนนั้นเนี่ยห้องแห่งกาลเวลาก็น่าจะพังไปแน่นอนครับถึงต่อให้ห้องแห่งกาลเวลายังอยู่ณเวลานั้นแต่มันมีจังหวะหนึ่งที่คิดบูมันทำลายโลกแบบสบายๆเลยนั่นเองครับแล้วการต่อสู้ศึกสุดท้ายกับคิดบูเนี่ยก็ต้องย้ายไปที่ดาวไคโอชินใช่ไหมแล้วทีนี้ก็มีการฟื้นฟูโลกขึ้นมาฟื้นฟูพวกชาวมนุษย์โลกขึ้นมาอย่างนี้นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยราชวังก็กลับมาด้วยคิดว่าห้องแห่งกาลเวลาก็กลับมาครับแต่ว่าตอนนั้นก็คือไม่มีอะไรให้พูดถึงแล้วนะครับเรียกว่าทุกอย่างกลับสู่ในสภาวะปกติก็เท่านั้นเลยครับผมและทีนี้พอมาเป็นภาคซุปเปอร์ภาคซุปเปอร์ก็มีการปรับปรุงห้องแห่งกาลเวลาไปนะครับโดยที่ว่าหลังจากปรับปรุงเป็นเวอร์ชั่นเข้าได้หลายคนแล้วนะครับก็ปรับปรุงเป็นเวอร์ชั่นที่ว่าไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของคนคนหนึ่งจะเข้าไปได้กี่วันกี่ปีอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็โกคูกับเบจิต้าก็จะมีการใช้ห้องแห่งกาลเวลาในการฝึกวิชากันมากมายก่ายกองเลยครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหมือนบทมันยกให้กับโกคูกับเบจิต้าไปแล้วเนาะว่า2คนเนี่ยน่าจะเป็นเบอร์1กับเบอร์2แห่งจักรวาลนี้นะแล้วก็ได้รับการฝึกอย่างหนักหน่วงกับเทพแห่งการทำลายล้างแล้วก็เทวดาวิสนะครับก็ถือว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านเวลาที่จะต่อสู้อะไรที่มันหนักหน่วงนะครับผมแล้วโกคูกับเบจิต้าก็ฝึกกันมาเรื่อยๆแล้วเบจิต้าเนี่ยก็อย่างที่บอกมีบางจังหวะที่เขาเข้าไปฝึกคนเดียวนะครับแล้วก็สามารถที่จะ break limit ตัวเองได้จนแข็งแกร่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนสามารถเรียกว่าเหนือกว่าโกคูแบ็กได้อย่างที่ว่าไปนั่นแหละครับผมและทีนี้พอมาเป็นศึกประชันพลังนู่นนี่นั่นนะครับก็ไม่ได้มีการใช้ห้องกาลเวลานะหลังจากที่ไปต่อสู้สาธิตต่อหน้าท่านเซนโอเสร็จแล้วทุกคนก็มีเวลาการเตรียมตัวไม่นานครับผมเพื่อที่จะรวบรวมนักรบให้ครบ10คนแค่รวบรวมนักรบให้ครบ10คนอย่างนี้ก็ลำบากแล้วนะครับโกคูก็เลยไม่มีเวลาที่จะไปฝึกฝนวิชาอะไรนอกจากนั้นเลยครับก็ถือว่าจบกันไปนะครับกับเรื่องราวของห้องแห่งกาลเวลาที่ท่านผู้ชมขอมานะก็ทำให้ตาม รีเควส ตามนี้แล้วนะครับหวังว่าจะชอบกันนะซึ่งก็มีข้อมูลหลายๆอันนะครับอย่างเช่นข้อมูลเชิงลึกในเรื่องของบรรยากาศภายในอุณหภูมิแรงดึงดูดอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นข้อมูลที่เราไม่ได้รู้มาก่อนไม่ได้สนใจขนาดนั้นเนาะแต่ว่าพอมีข้อมูลเชิงลึกแบบนี้ผมก็รู้สึกว่ามันกลายเป็นสถานที่ที่น่าสนใจสถานที่หนึ่งเลยครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ดูแล้วมีข้อมูลเสริมอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของห้องแห่งกาลเวลาอย่างนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ